เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Lancer อี เอ็กซ์ หนึ่งจุดแปด จี แอล เอส Limited นะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าพัน บาทนะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าพัน บาทนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงผ่อนเดือนละ หกพัน นะครับครับสวัสดีครับผมหมูนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามารีวิวรถสวยๆนะครับ วันนี้เรามาเจอกับตัว MITSUBISHI LANCER EX นะครับ รถคันนี้ผมบอกเลยก่อนเลยว่าสวยจัดๆนะครับ เปิดหัวไว้ก่อนเลยผ่อนเดือนละ หกพัน นะครับ สีดำดุดันนี้ผ่อนเดือนละ หกพัน นะครับ ออกป้ายแดงราคาเกือบล้านนะครับ เดี๋ยวตากล้องพาดูรอบคันเลยดีกว่านะครับ ถึงความสวยงามของมัน ตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าฉลามบุนะครับดุดันและดันดุเลยนะครับ ตัวนี้นะครับตัวกระจังหน้าป้ายทะเบียนอย่างนี้เป็นตัวแต่งคล้ายๆกับตัว Evo สิบ เลยนะครับผมถ้าของเดิมเนี่ยตัวป้ายทะเบียนจะอยู่ตำแหน่งตรงนี้อันนี้เขาแต่งแบบแนวสปอร์ตเลยนะครับถูกอย่างเดียวคงยังไม่พอต้องดีด้วยเดี๋ยวตากล้องพาดูรอบคันเลยถึงความสวยงามของมันเลยดูเงาตะแตะตาเลยนะครับดูเลยครับสภาพภายนอกภายในนะครับซูมดูถึงยางด้วยนะครับยาง เดี๋ยวดูปียางก่อนนะครับตัวนี้เป็นตัว สองหนึ่งห้า สี่ห้าสิบเจ็ด นะครับเดี๋ยวให้ตากล้องมาซูมดูอีกทีนะนะครับ ตัวยางยังใหม่อยู่เลยนะครับยางปี สิบเก้า สัปดาห์สี่สัปดาห์ที่ สี่สิบเก้า ปี สองพันสิบเก้า นะครับใหม่มากนะครับแบบไม่มีริ้วรอยนะครับ สวยงามจริงๆสวยงามจริงๆนะครับ ตัวนี้รถใช้มือเดียวป้ายแดงนะครับผม ถูกอย่างเดียวคงยังไม่พอต้องดีด้วย รถแต่ละคันการใช้งานต่างกันสภาพก็ต่างกันด้วยนะอันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับ แต่ของผมจะเน้นเรื่องการคัดสภาพรถเดี๋ยววันนี้ผมจะให้ตากล้องพาดูรอบคันเลยแบบทุกซอกทุกมุมเลยนะครับว่าอันนี้ของรถของเราเนี่ยสวยงามยังไงนะครับ เดี๋ยวซูมดูได้เลยนะครับตรงนี้ก็เป็นตัวรอยตะเข็บเม็ดอาร์ตนะครับด้านหลังนะครับตัว ด้านท้ายด้านซ้ายเดิมนะครับเรามาดูด้านขวากันด้านขวาก็สวยงามนะครับเม็ดอาร์ตอะไรยังอยู่ครบเหมือนเดิมเลยนะครับผมเดี๋ยวมาเปิดซูมดูด้านในนะครับ
Okay. Okay.
อ่าด้านในรอยตะเข็บเม็ดอาร์ตความสะอาดสะอ้านยังโอเคสวยงามเหมือนเดิมนะครับ ถูกอย่างเดียวคงยังไม่พอต้องดีด้วยเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแบบล้วงแบบเจาะลึกแบบ ทุกซอกทุกมุมเลยนะครับเอาแบบให้สบายใจเลยซื้อรถกับเราต้องสบายใจเดี๋ยวผมจะแกะแบบทุกซอกทุกมุมเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเปิดดูภายในดีกว่านะครับ อืม อ่าเปิดดูภายในดีกว่าต้องพาดูซูมดูภายในนะครับดูภายในรอบคันเลยนะครับ อ่าดูแบบดูแบบทุกซอกทุกมุมเลยนะนะครับถูกอย่างเดียวคงไม่พอต้องดีด้วยนะครับ โอเค แบบดูรอบคันเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเข้ามาดูภายในดีกว่านะครับ อ่ะครับเดี๋ยวผมพามาดูภายในกันนะครับ ภายในตัวนี้เป็นรุ่นตัว หนึ่งจุดแปด จี แอล เอส Limited นะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าแต่ละรุ่นต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวบอกสเปครถอีกทีนะครับตัว ตัวนี้เป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับ นะครับพวงมาลัยมีมัลติฟังก์ชันนะครับกุญแจเป็นแบบ smart key นะครับ อ่านะครับเดี๋ยวผมเอาแบบเจาะลึกกันถึงแบบล้วงลึกกันแบบทุกซอกทุกมุมเลยเดี๋ยวตากล้องพาดูหน้ารถเลยดีกว่านะครับ
Okay.
เอางี้เราขายแบบจริงใจนะเปิดแบบหมดแบบทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ดูเลยนะครับแบบทุกซอกทุกมุมเลย ถูกอย่างเดียวคงยังไม่พอต้องดีด้วยนะครับ ดูตามตะเข็บเม็ดอาร์ตรอยน็อตรอยอะไรยังสวยงามอยู่เหมือนเดิมนะอันนี้แบบสวยแบบจัดๆเลยนะครับอันนี้รถมือเดียวป้ายแดงจริงน็อตหกเหลี่ยมยังไม่เคยไขเลยอะนะครับผมหายากจริงหกเหลี่ยมไม่เคยไขเลยนะครับผมจัดว่าสภาพถือว่าสวยงามมากด้านซ้ายสวยเรามาดูด้านขวานะครับด้านขวาหกเหลี่ยมไม่เคยไขเหมือนกันนะครับโครงสร้างเดิมไม่เคยมีรอยทำสีนะครับคันนี้ไม่มีตำหนิเลยจริงๆผมว่า คันนี้หายากมากนะครับถ้าเกิดหลุดไปผมว่า บอกเลยว่าโคตรเสียดายนะครับรถอย่างนี้หายากมากนะครับถูกอย่างเดียวคงยังไม่พอต้องดีด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว Lancer Mitsubishi Lancer อี เอ็กซ์ นะครับปี สองพันสิบสอง นะครับตัว หนึ่งจุดแปด จี แอล เอส Limited นะครับ ราคาอยู่ สามแสนเก้าพัน นะครับผ่อนเดือนละ หกพัน นิดเดียวเองนะครับผม ตัวนี้นะครับตัว Lancer อี เอ็กซ์ นะครับดูดีๆนะครับตัวนี้จะมีตัว จี แอล เอ็กซ์ จี แอล เอส จี แอล เอส Limited แล้วก็ตัว สองพัน จี ที นะครับสิ่งที่แตกต่างกันนะครับเดี๋ยวเข้ามาดูเลยครับตัวถ้าเป็นตัว จี แอล เอส Limited เนี่ยจะมีตัวสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างนะครับจะเป็นชุดแต่งนะครับเขาเรียกว่าตัว Limited นะครับและจุดสังเกตอีกอันหนึ่งคือเป็นกุญแจ
Okay.
smart key นะครับเป็นกุญแจ smart key ถ้าเป็นตัว จี แอล เอ็กซ์ หรือ จี แอล เอส เนี่ยจะเป็นตัวกุญแจรีโมทธรรมดานะครับแล้วส่วนตัวภายในนะครับก็พวงมาลัยก็จะมี multifunction ด้วยนะครับสังเกตดีตัวนี้ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับเราได้ตัวท็อปของเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ด้วยนะครับ ถ้า สนใจรถสวยๆดีๆอย่างนี้นะครับก็คอมเมนต์เข้ามาในข้อความทักเข้ามาสอบถามนะครับหรือว่า ติดตามทางเพจก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะครับตัวนี้เป็นตัว Lancer อี เอ็กซ์ หนึ่งจุดแปด จี แอล เอส Limited นะครับปี สองพันสิบสอง นะครับราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าพัน บาทนะครับราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าพัน บาทนะครับรถมือเดียวป้ายแดงผ่อนเดือนละ หกพัน นะครับถ้าสนใจก็ทักเข้ามาในคอมเมนต์ข้อความหรือโทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับผมงั้นวันนี้ผมไปก่อนนะครับผมครับสวัสดีครับ